สวัสดีครับ พบกับหมอ James Badminton นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไม้ตัวใหม่จากทาง Li-Ning เนาะก็ขอขอบคุณทาง Li-Ning Thailand มากนะครับ ที่ส่งไม้มาให้ทดสอบนะครับ ไม้นั้นก็คือตัว Aeronaut นะครับ 9000C นะฮะ นี่เนาะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะฮะที่ออกมาในปี 2024 นะฮะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนวัสดุใหม่เนาะ แล้วก็ลดน้ำหนักลงนะฮะ เดิมทีเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ฮิตมากๆเลยเนาะในช่วงก่อนโอลิมปิกปี 2020 นะฮะ ก็คนที่ใช้ไม้นี้หลักๆก็คือ Yuta watanabe นะครับกับ zheng siwei นะฮะ ก็เป็นคนที่ชูโรงไม้ตัวนี้เลยเนาะจนกระทั่งมีการออกรุ่น limited นะฮะซึ่งทางยูตะก็ได้ออกไปเนาะตัวนั้นนะฮะที่เป็นซองแมวเหมียวฮะผมเคยทำรีวิว ไว้ให้ดูแล้วนะฮะคลิปตัว 9000C ตัวเก่าเนาะตัว Limited Edition นะฮะซึ่งของเดิมเนี่ยสีนกแก้วมาคอหรือว่าสี Limited เนี่ยมันจะเป็น 3U นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นตัว 4U นะฮะก็ตัวไม้นะครับก็จะเป็นไม้ 4U G6 นะฮะ รองรับการขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง 30 ปอนด์นะครับตัวนี้นะวัสดุที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยเหมือนจะเป็นคาร์บอนที่เป็นวัสดุที่ดีขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นเนาะไม้ตัวนี้เนี่ยทาง Li-Ning เนี่ยเขาขึ้นเอ็นมา เป็นตัว 100 JP นะครับ65นะ เป็นน่าจะเอ็นเกรด Japan นะเพราะว่าตัวที่เขาสลักมาบนเอ็นเนี่ยมันเขียนว่า Japan นะฮะซึ่งผมก็เพิ่งเคยลองครั้งแรกเนาะ ความหนาของเอ็นเนี่ยก็ค่อนข้างหนาเลยนะฮะ มันไม่ได้ดูเป็นลักษณะเส้น 0.65 มันดูหนากว่านั้นนะฮะ ก็ขึ้นมาเป็น 4 ปมนะครับแนวตั้ง 26 เนาะแนวนอน 28 นะครับเสียงนะฮะ เสียงมันก็จะไม่ได้ดูแหลมมากนะฮะจะดูออกทุ้มๆนะครับคล้ายลักษณะของเอ็นเส้นใหญ่นะฮะ ก็อาจจะมีความโฮลูกนิดนึงนะถ้าเอ็นมันเป็นลักษณะนี้เนาะอาจจะไม่ได้เด้งมากนะก็คือ สายตบสายชอบความทนทานของเอ็นเนี่ยน่าจะชอบนะสำหรับเอ็นตัวนี้เนาะก็โดยรวมเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาตูดเขาเนี่ยยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะความสวยงามอะไรเนี่ยยังคงคล้ายเดิมเนาะต่อให้เป็นรุ่นใหม่เนี่ยแต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยทาง Li-Ning เขายังคงเอกลักษณ์ของตูดที่เป็นโลโก้ตัวสีดำทองเหมือนตัวเก่านะฮะไม่ได้เปลี่ยนเป็นตูดแดงนะอย่าง Halbertec เนี่ยเขาว่าเป็นตูดแดงหมดแล้วเนาะแต่สำหรับตัว 9000C เนี่ยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมและคลาสสิกเหมือนเดิมฮะเพิ่มเติมคือมันไวขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็น 4U นะฮะ นะตัวนี้เนี่ยผมตั้ง balance ให้มันลงมาหน่อยนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ขึ้นเอ็นมาแล้วก็รวม grip ที่ทาง Lining ส่งมาเนี่ยหัวมันจะทิ้งไปทางหัวค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับไม้นี้นะครับ ก็คือมันน่าจะเป็นไม้ อารมณ์คล้ายๆเดิมนะก็คือเป็นไม้ control นะฮะเป็นไม้ control power นะฮะ แต่ว่าของเดิมเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยคือเขาออกมาในตระกูลที่ชื่อว่า Aeronaut เนาะ ก็จะมีตัวรูตัดอากาศเนี่ยฮะซึ่งเขาบอกว่ามันจะเพิ่มความไว ตอนแรกเขาน่าจะวางเป็นไม้สาย speed นะสาย speed control นะฮะ แต่ไปมา 3U เนี่ยมันอย่างที่ผมเคยรีวิวไปเนาะมันมีข้อจุกจิกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม้ค่อนข้างเลือกคนนะครับถ้าใครเคยรับชมเนาะ เนื่องจากว่าไม้มันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะเพราะฉะนั้น skill ผู้เล่นเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องสูงตามนะฮะแล้วก็ต้องมีความแข็งแรงระดับหนึ่งเนาะถึงจะเค้นประสิทธิภาพไม้เนี่ยออกมาได้นะฮะตัวนั้นเนี่ยตัว 3U ของเดิมเนี่ยน้ำหนัก balance ของตัว 3U เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 295ถึง298นะ ตัวนั้นเนี่ยเมื่อถือเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันหนักนะครับคล้ายๆถือพวก Arc 11 3U อะไรสมัยก่อนนะเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยถือครั้งแรกเนี่ยน้ำหนักโดยรวมมันไม่ได้หนักนะฮะแต่ว่าเวลาเราไปเหวี่ยงดูเนี่ยจะรู้สึกว่าหัวมันทิ้งนะฮะทิ้งไปทางหัวชัดเลยแหละนะ ก็สักประมาณผมว่าไม่น่าใช่298อะ balance มันน่าจะไปประมาณ298ถึง305อะไรเงี้ยได้เลยนะ300ถึง305ถึง302น่าจะอยู่แถวๆนั้นนะฮะ ผมเลยต้องดึงน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะก็เลยการพัน grip ไปสัก2ชั้นเนาะเพื่อให้หัวมันลงมาหน่อยนะฮะข้อดีของตัวนี้เนาะมันเป็น G6 ไงฮะนะพอมันเป็น G6 เนี่ย เวลาเราพัน grip เนี่ยสมมติว่าเรารู้สึกว่าหัวมันหนักไปใช่ไหม มันจะเขาเรียกว่ามันปรับ balance ได้เยอะบางคนอาจจะชอบหัวหนักเนาะก็ไม่ต้องพัน grip หนานะฮะแต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมจะชอบให้มันมีความไวเพิ่มขึ้นนะฮะ ผมก็พัน grip 2รอบเลยนะฮะนะพันทับพลาสติกไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูหนามากนะฮะดูดิ เพราะฉะนั้น มันเลยเข้ากับมือมากนะไม่จำเป็นต้องไปถึง grip ผ้าก็ได้นะ แค่ grip ยาง2ชั้นเนี่ย มันก็โฮไม้ได้แล้วนะสำหรับไม้นี้นะครับน้ำหนักโดยรวมรวม grip รวมเอ็นเนี่ยก็จะประมาณ 97.5 กรัมนะครับสำหรับไม้นี้เนาะผมถึงจะโฮมันได้นะฮะ ก็ feel โดยรวมนะครับ เวลาเอาไปลงตีเกมเนาะ ผมรู้สึกว่า feel ความแน่นนะฮะการ control การวางลูกอะไรเนี่ย คล้ายๆของเดิมนะฮะ ก็คือจะเป็นไม้สาย power control นะฮะจะไม่ได้เป็นแบบ speed control ที่เขาออกแบบมาสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตัว frame เนี่ยมันเป็นลักษณะของ block frame นะฮะ แล้วการตัดอากาศแค่เพียงแค่ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันช่วยไม่เยอะนะฮะมันจะไม่เหมือน frame ที่มันตัดอากาศคมๆลักษณะ เหมือน Blade 900 Maxsun หรือว่ากลุ่ม Rev Sword อะไรพวกนั้นน่ะพวกนั้นมันจะมีความคมของ frame ที่มากกว่า หรือแม้กระทั่ง Nanoflare อะไรพวกนั้นนะพวกนั้นมันจะตัดอากาศได้ไวกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม้ speed อะไรพวกนี้พวกนั้นมันก็จะไวกว่าเนาะ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะคงความ control กับความแน่นนะกับพลังในการบุกไว้เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมาออกมาเนี่ยมันมาแก้ปัญหาของ 3U หลายจุดนะ อย่างแรกคือเรื่องความคล่องแคล่วเนาะอย่างที่ 2 คือเรื่องของ friendly user นะครับ อย่างที่ 3 คือวัสดุความทนที่มันน่าจะมากขึ้น เพราะว่าผ่านมาประมาณเกือบ 4 ปีแล้วมันก็น่าจะพัฒนาวัสดุคาร์บอนที่มันทนมากขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับการขึ้นเอ็นได้สูงขึ้นนะฮะ อย่างที่ 4 ก็คือเรื่องของเกมบุกนะครับ เวลาออกลูกบุกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะออกได้หลากหลายกว่าตัว 3U นะฮะ เนื่องจากว่าไม้มันโฮได้คล่องแคล่วกว่า การใช้การสะบัดข้อมือเนี่ย หรือว่าการบุกตบในหลาย ๆ มุมเนี่ย มันจะ cover และหลากหลายมิติมากกว่าตัว 3U ซึ่งมันดึงแขนค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่มันออกแบบมาเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะคล้าย ๆ กับอารมณ์เหมือน 100ZZ 4U นะฮะ 100ZZ 4U ของเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอตัว 3U ของ 9000C เนี่ยมันออกมาเนาะ ซึ่งสิ่งที่มันเสียไปเนี่ยมันคือเรื่องของความคล่องตัว เนื่องจากว่ามันเป็น 3U นะฮะ แต่สิ่งที่มันได้เปรียบ 100ZZ 4U ในตอนนั้นเนี่ยก็คือเวลาเรา เจอเกมที่มันลูกตื้อมากๆเนี่ยฮะ ตัว 3U เนี่ยมันจะตบได้แน่นและพาลูกไปได้ดีกว่าตัว 4U ของ 100ZZ ด้วยซ้ำนะฮะที่ผมเคยรีวิวไว้อะนะ แต่ว่าพอออกมา เป็นตัวนี้นะฮะผมก็รู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ เกมโดยรวมเนี่ยมันเล่นได้หลากหลายมิติมากขึ้นนะ แล้วก็ความพุ่งความล้นของการบุกหรือการ control ในเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันพอดีนะตัวนี้เนี่ยมันไม่มีความเด้งมากเกินนะครับ หรือว่าไม่ได้มีความพุ่งมากเกินเหมือนไม้รุ่นใหม่ๆ นะฮะอย่างเช่นพวก กลุ่มตระกูล 88D Pro เตียว Gen 3 หรือว่าพวก X-Force 100 หรือว่า Dragon อะไรพวกนั้นมัน จะใส่เทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่มันช่วยเพิ่มแรงดีดของลูกนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะล้นได้เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจาก เอ็นด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าเอ็นมันเส้นค่อนข้างใหญ่นะ มันเลยช่วยคุมตรงนี้นะ แต่ถ้าคุณไปขึ้นเอ็นเด้งๆ มันก็อาจจะไปช่วยตรงนั้นอีกเนาะ แต่เท่าที่ดูก็คือเกมโดยรวมขึ้นเอ็นแบบเนี้ย ผมว่ามันก็โอเคนะฮะ มันวางได้ คือมันกลายเป็นไม้ control บุกเลยอะแบบเข้า concept เลยอะ frame แบบนี้นะฮะ เอ็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ frame block เนาะ ตบก็ยังมีความแน่นนะครับ รุนแรง แล้วก็เลือกได้หลายระยะหลายระดับนะ มันไม่จำเป็นต้องตบยัดหลังตบระยะไกล มันจะเอาเคาะลูกลงใกล้ลงกลาง หรือลงตรงไหนเนี่ยมันก็ได้ แล้วมันก็เวลา turn ตั้งรับเนี่ยมันไม่ค่อยล้นดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไม้ที่ครบเครื่องครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เล่นได้ all around นะ คล้ายๆตัว 100ZZ 4U นะครับนะ ความแข็งของก้านเนี่ย ลองดัดดูเนาะ มันเป็นก้านกลางค่อนไปทางแข็งนะครับนะ เนาะอันนี้ Z Strike นะฮะ Z Strike ก้านมันจะอยู่ในระดับเดียวกันเป็นกลางค่อนแข็งเนาะอันนี้ 800 Pro นะฮะ Nanoflare 800 Pro อันนี้จะรู้สึกว่าตึงกว่านะพวกไม้ตระกูลด่านหรือไม้ speed ก้านเขาจะดูแข็งกว่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่งส่วนอันนี้นะฮะ VS King Kong นะฮะตัวนี้ อันนี้แข็งสุดเลย <laughs> อันนี้ solid จริงๆ อันนี้โคตรแข็งนะ VS King Kong X2 นะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ก้านแข็งที่สุดของผมแล้ว ในบรรดาไม้ที่ผมใช้มาทั้งหมดนะ ตัวนี้ผมให้อันดับหนึ่งในเรื่องความแข็งความกระด้างเลยนะครับนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกลางค่อนแข็งเนาะ ก็จะเป็นตระกูลเนี้ยแหละไม่ได้ไวมากนะ เป็นไม้บุก control นะครับที่ดีนะ ความไวก็ไม่ได้แบบไวจัดเหมือนตระกูล h a l b e r t e c h 9,000 อะไรเงี้ยนะที่ออกมาใหม่ อันนั้นไวกว่านะครับเนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความไวที่อยู่ในระดับโอเคนะ ใกล้เคียงกับตัว 100ZZ นะครับ 100ZZ สีน้ำเงินน่ะประมาณนั้นเลยนะ ความไวความคล่องตัวนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ส่วนของลักษณะก้านกันบ้างเนาะ ถ้าเริ่มจากจุด start T joint เท่ากันเนี่ยฮะ 800 Pro อยู่ข้างบนนะ อันที่ 2 เป็น Z Strike นะ อันที่ 3 เป็น 9000C เนาะอันที่ 4 เป็น 100ZZ นะฮะ ไล่มาอย่างเงี้ยฮะ ผมจะสังเกตว่าไอตัว 100ZZ กับ 9000C เนี่ย จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยมันใกล้ๆกันนะฮะ แต่ 100ZZ เหมือนจะใกล้กว่านิดนึงเนาะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็น EB cap ไง มันมีจุดล้ำนะฮะ มันอาจจะเท่าๆกันก็ได้นะ ความยาวก้านนะ มันไม่หนีกันมากนะ แต่ส่วน800 Pro กับ Z Strike เนี่ย ความยาวก้านตรงนี้มันจะยาวกว่า 9000C เล็กน้อยนะ ยาวกว่าไปเล็กน้อยเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้นะ ก็ลองไปจินตนาการดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งท้ายสอบถามไว้ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก member นะครับ ผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วเนาะว่า member เนี่ยจะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะฮะท่านก็จะมีสิทธิ์เรื่องการสอบถาม ในแง่มุมของเชิงลึกนะฮะแล้วก็ การขึ้นเอ็นสิทธิพิเศษต่างๆนะฮะซึ่งอาจจะตามมาในภายหลังเนาะแล้วก็การรับชมคลิปซึ่งผมไม่ได้ปล่อยให้สำหรับคนทั่วไปดูและรับชมนะฮะก็สำหรับไม้ตัวนี้นะก็สรุปเลยก็เป็นไม้ all around นะครับที่ดีตัวหนึ่งนะฮะ ก็ใครที่ยังหาไม้สายบุกอยู่เนาะแล้วก็รองรับการขึ้นเอ็นได้สูงๆนะครับชอบ feel เก่าๆนะฮะหรือว่าเป็นแฟนตัวยงของ Zheng Siwei กับ Yuta watanabe นะฮะก็ไปหามาเก็บสะสมหรือเอามาใช้เองก็ได้ เพราะว่า feel เก่าๆเดิมๆเนี่ยอยู่ครบนะครับ เพิ่มเติมคือมันไวขึ้นกว่าตัวเดิมและใช้งานง่ายขึ้นนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้หมอ James Badminton ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ